มีมีความประทับใจนะครับ แล้วก็อยากไปร่วมงานนะครับที่ทางอบต.บ่อแก้วนะครับไปจัดขึ้นนะครับ อย่างอีกงานหนึ่งนะครับที่คาดว่าเราจะไปร่วมนะครับ ปีที่แล้วเราไปร่วมงานนะครับ บุญเดือนสามนะครับ ผมเรียกชื่องานเต็มครับไม่ถูกนะครับ ไปด้วยแต่รู้ว่าเป็นงานประเพณีวัฒนธรรมของพี่น้องชาวภูไทย
มันไม่ได้ห้า
นะครับ เป็นบุญเดือนสาม
เกินห้า
แล้วก็สิ่งที่ประทับใจ ก็คือเป็นงานใหญ่และ แสดงนะครับไป
อาบน้
พูดคุยไปบุญร่วมกุศลกันนะครับกับทาง อำเภอนะครับ ทางวัฒนธรรม นะครับ ไปร้องเพลงเพื่อหาเงินช่วยเด็กๆนะครับ แล้วก็รู้ว่าจะได้มากพอสมควรนะครับ ส่ง ส่งเด็กไปแข่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ นะครับ นั่นก็คือประสบผลสำเร็จไปนะครับ สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ทำ ที่ลุงพลทำแล้วประสบผลสำเร็จ นะครับ เพราะเหตุเพราะว่าลุงพลมีพี่น้อง เอฟ ซี รักครับ นะครับ ที่ท่านเดินทางมาจากต่างประเทศจากโน่นจากนี่นะครับเมื่อสักครู่ผมได้พูดคุยนะครับกับรองต้นเล่าให้ฟังอยู่นิดหนึ่งว่าทำไมนะครับ งานนี้ดูอลังการดูยิ่งใหญ่ บางคนบอกว่า งานกาชาดหรือเปล่าไฟสว่างไสวเหลือเกิน นะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นงานบวงสรวงองค์ปู่ปาริจิต เราเราได้รับการสนับสนุนจาก เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเป็นหญิงตัวเล็กๆนะครับ ท่านหนึ่ง นะครับที่ สนับสนุนนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ขอเชิญนะครับ คุณเหนียวนึ่ง นะครับ ผมไม่รู้ชื่อจริงจริงๆออกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยววันหน้าผมจะมีโอกาสได้สอบถาม
เก้า
นะครับ อยู่ไหมครับ ครับขอเชิญเถอะนะครับ <laughs> ขอเชิญเถอะครับนะครับ ดีจริงๆทำงานนะครับทำให้ผมทำงานได้อย่าง อย่างสบายใจอย่างมีความสุขนะครับ ที่ที่ทำขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ แสงสีเสียงที่ท่านได้ยินอยู่นะครับ
ที่ท่านได้เห็น
ท่านว่าแสงสวยไหมครับนะครับ
สวยค่ะ
สวยนะเสียงเพราะไหมครับ
เพราะค่ะ
ครับ เพราะอะไรครับ
เพราะว่าสวยและเพราะเพราะคุณเหนียวนึ่งเป็นสปอนเซอร์
นะครับเพราะ เพราะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนให้หาสิ่งดีๆเข้ามาให้ตรงนี้นะครับ ครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ อยู่ตรงไหนเนาะนะครับ ใครเห็นช่วยสะกิดด้วยนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ จะเชิญลุงลุงพลนะครับ ได้มาพูดคุย ผมเห็นน้องๆนะครับ จากโรงเรียนสกลทวาปีมาถึงแล้วนะครับ เป็นการแสดงที่อลังการงานสร้างมากนะครับ กล้ามเป็นมัดๆนะครับ มวยโบราณนะนะครับ ท่านจะได้ชมกันนะครับ
กล่าวความรู้สึก ของลุงพล
อยู่ไหนนอ นะครับขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญนะครับ นะครับนี้ ที่ผมจะต้องขอบคุณท่านหนึ่งคือ นะครับ คุณอิสระพลังมดนะครับที่ทำเมื่อกลางวันนะครับที่ได้ยิ่งใหญ่ตะการตานางรำแปดร้อยสิบแปดนางรำ ครับที่ที่นางรำเมื่อกลางวันนี้นะครับยิ่งใหญ่อลังการนะครับเต็มพื้นที่ด้านหลังเต็มไปหมดนะครับแปดร้อยคนเนี่ยไม่ใช่คนน้อยนะครับแล้วก็ได้รำได้สวยงามนะครับ นางรำว่าน่าจะเป็นนางรำสี่อำเภอ นะครับ จาก อำเภอบ้านม่วงอำเภอวานรนิวาสอำเภอเจริญศิลป์อำเภอคำตะกร้าบางส่วนนะครับที่ที่ร่วมกันในวันนี้ นะครับต้องบอกว่าเป็นภาพที่งดงามเป็นภาพแห่งความสามัคคีนะครับที่เกิดขึ้น นะครับขออนุญาตนะครับ ขอเรียนเชิญลุงพลก่อนก็ได้นะครับขอเรียนเชิญลุงพลครับอยู่ตรงไหน ขอเรียนเชิญ <laughs> อยู่ตรงหลังก็ไม่บอกนะ นะครับขอเรียนเชิญลุงพลครับได้ทักทายนะครับผู้ใหญ่นะครับแล้วก็นะครับ เอฟ ซี ทั่วโลกครับนะครับที่กำลังไลฟ์สด ตอนนี้นะครับ นะครับขอเรียนเชิญครับขอเชิญครับ
ครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้า ครูบาทรงธรรม แล้วก็ ท่านผู้ใหญ่นะครับท่านนายก ผู้นำชุมชนทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี ที่เดินทางเข้ามาร่วม